สำหรับคลิปนี้เราก็มาฟังกันนะครับว่าเอ๊ะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะนิสัยความรักนะนิสัยใจคอตอนที่เขามีความรักนะจะมาส่องแฟนจะมาส่องตัวเองนะครับคนที่เกิดวันจันทร์น่ะเป็นอย่างไรมาดูกัน10หัวข้อนะ10อารมณ์10นิสัยนะครับอ้าวเขาบอกว่าข้อแรกนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะมีพฤติกรรมเนี่ยเจ้าชู้แต่ถ้ามีแฟนเนี่ยต้องบอกเลยนะหงอยหงอยเป็นแมวเลยทีเดียวหงอยเงี้ยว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 นะน่ารักเอาใจใส่นะมักทำตัวอ่อนโยนนะครับเนี่ยถ้าว่าไม่ได้มีแฟนนะมึงเจ้าพูเขาเรียกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่คาสโนวาคาสโนวีเลยนะครับข้อที่2เขาบอกว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะมักจะมีอารมณ์ขี้อ่อยขี้อ่อยยังไงเขาบอกว่าชอบพูดเพราะๆนะครับเทคนิคการอ่อยเนี่ยนะจัดได้ว่าจัดจ้านที่สุดในย่านนี้นะครับไม่มีใครเกินใน7วันแล้วล่ะนะครับคนที่เกิดวันนี้นี่อ่อยเก่งนะครับตรงเปล่านะตรงคอมเมนต์มานะครับไม่ตรงก็ด่ามาในช่องคอมเมนต์อ่ะข้อที่3เขาบอกว่าคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะค่อนข้างขี้หึงแต่ต่อหน้าเนี่ยทำนิ่งเฉยแต่เวลาลับหลังแฟนเผลอเนี่ยนะ แอบส่องทั้งไลน์ทั้ง IG แบบเนียนๆว่ากันอย่างนั้นจริงป่ะนะถ้าจริงคอมเมนต์มาข้อที่4เขาบอกว่า ถ้าได้เป็นแฟนเนี่ยนะ สำหรับคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะครับนะโอ้โหจัดได้ว่าเรียกว่าสายเปย์นะครับคนที่เกิดวันจันทร์เขาบอกว่าโอ้โหเลี้ยงดีทั้งขนมของกินเนี่ยนะจัดเต็มทุกรูปแบบนะเขาบอกว่ารับรองงานนี้เนี่ยนะแฟนเนี่ยนะมีเขาเรียกว่าน้ำหนักขึ้นแน่นอนนะครับเป็นสายเนี่ยนะ eating นะเป็นสายแดกว่ากันอย่างนั้นนะครับข้อที่5เขาบอกว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะมโนเก่งขี้อ้อนนะเรื่องงองแงเนี่ยนะโอ้โหอยากให้เขาเอาใจเนี่ยนะบอกเลยนะไม่มีใครเกินคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ข้อที่6นะเขาบอกว่าชอบหยอกแรงนะชอบลงไม้ลงมือนะแกล้งกันหยอกๆแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะโอ้โหอาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้จริงๆจังๆว่ากันอย่างนั้นข้อที่7นะครับเขาบอกงี้คนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะโจทย์เยอะโจทย์เยอะคืออะไรวะเขาบอกว่าถ้ามีแฟนเพื่อนเขาเนี่ยนะจะเรียกว่าโจทย์เราเลยนะครับนะชอบหาเรื่องว่ากันอย่างนั้นข้อที่8เขาเรียกว่าคุยกับแฟนได้ยันเช้านะแต่ก็ยังตายังใสแบ๊วนะครับไม่รู้เอาแรงมาจากไหนเขาเรียกว่าเป็นสายคุยนะสายเมาส์นะครับนะข้อที่9เขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะจนบางครั้งเนี่ยนะครับคนรักเนี่ยก็ไม่เข้าใจอารมณ์มึงเหมือนกันนะครับว่าทำไมมึงจะติดอะไรกันขนาดนั้นจะเป็นอาตัวพ่อตัวแม่อะไรกันขนาดนั้นนะครับอ้าวยังไงก็เคลียร์กันหน่อยนะอ้าวข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็บอกว่าชอบอะไรมักเก็บไว้เงียบๆนะครับมักจะไม่ค่อยบอกใครนะครับนะมักปล่อยให้คนอื่นเนี่ยนะหรือว่าแฟนนะเดากันไปเองเอาไอ้ห่ามีอะไรก็บอกกันไปเนาะอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาคุยได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม